เรื่องเล่าคาถา108ตอนวิชาดักลาภเคล็ดลับวันหวยออก ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ธนกรครับสินแสรวยง่ายครับ เคล็ดในเรื่องของวิชามนต์ดักลาภ เคล็ดลับวันหวยออก วิชานี้นะฮะก็เหมาะกับวันหวยออกเลยตามชื่อวิชาเลย วันหวยออกเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะมีโชคมีลาภ ให้เราเนี่ยเช้ามาตื่นมาล้างหน้าให้สะอาดทำจิตใจให้เบิกบาน นะจัดทำจิตใจให้เบิกบาน จัดบ้านให้มีความหอมนะให้มีความหอม เปิดบ้านเข้ามาเนี่ยให้มีกลิ่นหอม เปิดประตูห้องนอนเข้ามาให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ ตรงบริเวณหน้าบ้าน อย่าวางพวกรองเท้า อย่าวางไอ้สิ่งกีดขวางให้มันเป็นแนวยาวนะถังขยะหน้าบ้านหาอะไรมาปิดซะ หน้าบ้านเช้าตื่นมาเราลองสังเกตดูว่าเฮ้ยมันมีไอ้ขี้หมาไหมมันมีขี้หมาเรารีบไปทำความสะอาดนะหรือว่า เช้าวันนี้เราต้องบอกตัวเราเองว่าวันหวยออกเนี่ยเราจะไม่ไปทะเลาะกับใครไม่ไปทำจิตใจให้มันหงุดหงิด จนกว่าหวยจะออกเนี่ยนะหวยออกถึงจะไปทะเลาะกับชาวบ้านได้อย่างนี้ <laughs> นะแต่คราวนี้ก็หลักการวิชาเขาบอกว่าจัดบ้านให้มันสะอาดให้หอมแล้วก็ เดินเข้ามาแล้วเนี่ย นะหน้าบ้านอย่าให้มีขี้หมานะหน้าบริเวณบ้านนะหน้าบ้านเนี่ยแล้วก็เปิดไอ้ ห้องครัวห้องครัวก็ต้องหอมห้องครัวต้องสะอาดเช่นกัน ทำตามนี้ก่อนนะต่อมาจุดธูป เนี่ยธูปเนี่ยก็แนะนำให้เป็นธูปหอมนะแนะนำให้เป็นธูปหอม จุดธูปแต่ว่าก่อนจะจุดธูปเนี่ยให้เสกคาถาก่อนคาถาท่องว่า พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาพระวันตุเม ย้ำอีกทีหนึ่ง พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาพระวันตุเม พระคาถาบทนี้ก็คือถอดมาจากพระคาถาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือว่าคาถาเงินล้านลองไปค้นหาดูก็ได้นะครับนี้เสกธูปเราท่องบทนี้แล้วก็เป่าลมปากเนี่ยไปที่ธูปนะเป่าลงไป นะแต่ว่าต้องท่องนะโมก่อนนะ3จบนะแล้วเราก็ท่องบทนี้แล้วก็เป่าลมปากไปลงไปที่ธูป พอเป่าลมปากไปที่ธูปแล้วเราก็จุดธูป3ดอกไหว้พระนะไหว้พระ คราวนี้ พอเราจุดธูปไหว้พระเนี่ยนะเราก็ สวดบทพระคาถาเดิม นะแต่ว่าเราต้องท่องนะโม3จบก่อนเวลาสวดท่องนะโมเนี่ยให้ทำใจนะให้ทำใจว่าเราเคารพพระพุทธรูปมากเลย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราสวดบทอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาเนี่ยนะ ก็คือบูชาพระรัตนตรัยนะถ้าเราสวดได้ก็ให้สวดด้วยนะครับพอเราสวดแล้วเราก็ท่องอีกทีหนึ่งพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเม ตอนนี้เท่ากับว่าเราใช้วิชา2ส่วนแล้วนะหนึ่งก็คือเรื่องของฮวงจุ้ยนะฮวงจุ้ยก็คือที่อาจารย์ได้บอกไปเมื่อกี้นี้การจัดหน้าบ้านการจัดตัวบ้านให้หอมนะการวางอารมณ์ก็คืออย่างหงุดหงิดนะอย่างหงุดหงิดแล้วก็ เรื่องของการใช้คาถา นะคราวนี้แต่ว่าเราก็ต้องรู้อีกอย่างหนึ่งว่าเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดถึงการให้ทานนะว่า บุญอะไรที่มันเป็นตัวที่มันจะทำให้เรามีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภได้ ต่อมาอาจารย์จะบอกเคล็ดอย่างหนึ่งเคล็ดอย่างหนึ่งในวันหวยออกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเช้าวันหวยออกหรือว่าช่วงประมาณเพลเที่ยงเนี่ยเรามีโอกาสได้กิน นะได้กินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่หรือว่าพวกก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก๋วยจั๊บนะ หรือว่ามีโอกาสได้ทำบุญนะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่หรือว่าก๋วยจั๊บนะ ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะมีโชคมากนะแต่ว่าเขาห้ามนะในวันหวยออกเนี่ย ห้ามกินจำอาจารย์เอาไว้นะห้ามกินอะไร ลอดช่อง ห้ามกินลอดช่องเป็นเคล็ดนะห้ามกินลอดช่อง นี่คือหลักวิชาแบบง่ายๆนะเป็นหลักวิชาแบบง่ายๆนะ ต่อมาเขาบอกว่าการที่เราจะมีโชคได้ ต้องจำเอาไว้อีกอันหนึ่งคือ ในวันหวยออกเนี่ยลาภเล็กไม่เอาเอาลาภใหญ่ ลาภเล็กไม่เอาเอาลาภใหญ่หมายถึงอะไร หมายถึงว่า เราเอง เดินไปเจอเศษเหรียญเดินไปเจอเศษเงิน เราจะ ไม่ไปเก็บมาเป็นของตัวเองเราอาจจะเก็บแหละนะเพราะว่าที่เหรียญมีพระบรมฉายาลักษณ์ไงเราก็จะไม่ไปเหยียบย่ำไม่ได้เราเก็บเหรียญนั้นแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าเราเนี่ยจะเอาเงินนี้ไปทำบุญ เราจะเอาเงินนี้ไปทำบุญหรือเราเอามีโอกาสเอาเงินนี้ไปทำบุญแล้วก็บวกเงินของเราลงไปด้วย ก็จะเป็นการเสริมโชคลาภให้กับตัวเอง ต่อมานะอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ลืมบอกเคสของกิน เขาบอกว่าในวันหวยออกเนี่ยถ้ามีโอกาสนะ กินลาบนะกินลาบกินข้าวเหนียว ในช่วงเช้าหรือมีโอกาสได้ทำบุญเป็นลาบหรือว่าข้าวเหนียว ก็จะทำให้มีโอกาสลุ้นโชคมาก ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่กับก๋วยจั๊บเนี่ย ทำให้มีโอกาสคือมีโชคใหญ่ แต่ว่าลาภเนี่ยทำให้มีโอกาสมีลาภข้าวเหนียวทำให้มีโอกาสมากคือเหนียวแน่น นี่คือหลักวิชานะ มันคือวิชาของไทยเนี่ยมันจะเป็นคำว่าพ้องเสียง ไม่ใช่อาจารย์ยกมาลอยๆนะ มันมีมาแต่เดิม แต่ว่าคนจะถูกหวยเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องวาสนาเดิมมาก่อน วาสนาเดิมมาก่อน เพราะว่า ของเดิมเนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะถูกหวยก็คือเป็นคนที่ ให้ของผู้อื่นโดยที่ไม่คิด นะไม่คิดมากนะบางคนคือหยิบตังมาคว้าได้เท่าไหร่ก็ให้ไปแบบนี้ คือการทำบุญเนี่ยคือบางคนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า บางคนเนี่ยคือคิดก่อนทำบุญถูกไหมซึ่งมันเป็นหลักการปกติคือการที่เราวางแผนมันก็ถือว่าโอเค แต่ว่าในหลักของการทำบุญเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันมีการทำบุญเบื้องต้น การให้ทานเบื้องต้น การให้ทานในขั้นกลาง การให้ทานแบบปรมัตถ์คือการให้ทานขั้นสูง ถ้าสมมุติว่าเราให้ทานเล็กน้อย คือ เขาเรียกว่าแบ่งมี10ให้1อย่างเงี้ยก็เรียกว่าเป็นการให้ทานในเบื้องต้น การให้ทานในเบื้องต้นให้บ่อยๆ ให้บ่อยๆ ผลบุญกุศลนี้จะส่งผลทำให้ในภพชาติหน้าหรือในชีวิตนี้ของเรา ได้โชคลาภแบบเล็กน้อย คือมีคนเอาโชคลาภมาให้ จากที่บางคนคือไม่มีโชคเลยแม้แต่น้อย ก็จะได้ลาภเป็นพวกของกินบ้าง ได้ลาภเป็นคนเอาของฝากมาให้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราให้ลาภแบบอีกขั้นหนึ่งก็คือการให้ทานเล็กน้อยเหมือนกัน แต่ว่าให้โดยทำบ่อยๆนะให้โดยทำบ่อยๆ อันนี้ก็จะส่งผลทำให้เรามีลาภลอยบ่อยๆ เช่นกัน ต่อมาในประเด็นที่2การให้ทานในขั้นกลาง อุปบารมีนะการให้ทานในขั้นกลางเนี่ยก็จะส่งผลทำให้คือเรามี10เราแบ่งให้5เลย ก็จะทำให้มีโอกาสถูกหวยรางวัลใหญ่ นะแต่ว่าอันนี้ก็คือให้โดยที่ไม่ได้คิดเรื่องผลประโยชน์นะไม่ได้ว่าคิดว่าให้ไปแล้วจะได้อะไรตอบแทนหรือว่าได้ให้ไปแล้วจะได้หน้าให้ไปแล้วเขาจะรู้สึกถึงบุญคุณเราแต่เราคือเราอยากให้ บุญนี้จะทำให้มีโอกาสถูกรางวัลที่1ได้หรือว่ามีโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่อันนี้คือถ้าพูดถึงเรื่องหวยนะ ต่อมาคือปรมัตถบารมีคือ เรื่องของการทำบุญแบบขั้นใหญ่เลย นะคือมี10ให้9มี10มี10ให้10เลยอันนี้ก็คือมีโอกาสที่จะได้โชคฟุกแบบว่านอกจากถูกหวยแล้วอยู่ๆก็จะมีคนมายกบ้านให้ยกที่ดินให้ยกหนุนยกหนี้ให้ หรือว่าเขาเรียกว่าถูกหวยพลิกชีวิตไปเลยถูก หลักล้านถูก30ล้านถูกอะไรแบบนี้โดยที่ไม่มีอะไรมาขัดแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรมาขัดแสดงว่า ในภพชาตินั้นเราเคยไปขัดลาภเขามานะอันนี้จะก็เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะอย่างตัวอาจารย์เองศึกษาวิชาโหราศาสตร์การพนันมา เรื่องของหวยเนี่ยมันมีตั้งแต่การหาหวยเลยทีเดียวแหละนะแต่ว่าเรื่องของหวยเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยการจะถูกหวยเนี่ยมันจะต้องมีบุญเดิมมาแต่ว่าไอ้บุญเดิมมาเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันมีเคสตามนี้จะทำไหมอ่ะนะถ้าเกิดว่ามันไม่เหนือบ่าฝ่าแรง เราอยากลุ้นเราก็ลองทำดูงวดนี้ทำไม่งวดนี้ทำแล้วมันกดสูตรไม่ติดก็ลุ้นงวดหน้าต่อไป ถูกไหมครับ ก็เคสในเรื่องการทำบุญหรือว่ากินเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการกินลาบ นะกินลาบกินข้าวเหนียวกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่หรือกินก๋วยจั๊บแล้วก็ห้ามสิ่งที่ห้ามก็คือ ห้ามกินลอดช่องนะห้ามกินลอดช่องในวันหวยออกนะในวันหวยออกแล้วก็อย่าโมโหอย่าโมโหอย่าด่าอย่าหงุดหงิดใครนะในวันนั้นเราก็จะสวัสดีมีชัย แล้วก็ถ้า มันก็จะมีเคสอีกแต่ว่าเอาไว้ในครั้งหน้านะอาจารย์ก็จะมีมันมีเคสว่า วันหวยออกตรงกับวันไหนไปซื้อหวยกับใครนะสมมุติเราดูปฏิทินเฮ้ยหวยออกวันที่16นะตรงกับอย่างวันนี้วันนี้วันอะไรนะวันนี้วันอังคารนะวันอังคารเราต้องไปซื้อหวยกับใครคือแสดงว่าเราดูปฏิทินแล้วเราสามารถที่จะเดาได้หรือว่าคาดคะเนได้ว่าเอาหลังงวดนี้ เราจะไปซื้อหวยที่แผงแบบไหนซื้อกับคนลักษณะแบบไหนต้องทำบุญยังไงเพื่อเป็นการเสริมดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนวาสนาของตัวเราเอง อาจารย์มีเคสแบบนี้เลย พร้อมที่จะเล่าให้ทุกท่านฟังแต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าเราเล่างวดเดียวกระบวนเดียวเนี่ยโอ้โห ในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์การพนัน แล้วก็คาถาอาคมที่ใช้การพนันนี่มีมากมายก่ายกองเลยนะเอาล่ะนะครับอาจารย์ก็ คิดว่าถ้าท่านผู้ชมทำที่อาจารย์แนะนำนะ ในเบื้องต้นก่อน ก็น่าจะมีประโยชน์ในการลุ้นหวยของท่านผู้ชม สุดท้ายนี้นะอาจารย์ก็ฝากทุกท่านติดตามแฟนเพจของอาจารย์ด้วยนะอาจารย์เอกธนกรสินแสรวยง่ายเพราะว่าในทุกๆงวดเนี่ยจะมีการคำนวณเป็นเลขตารางแจกให้ฟรีๆไม่ได้เสียตังอะไรแต่ว่าการพนันเป็นของที่มีความเสี่ยงนะเสี่ยงที่จะต้องไปกินมาม่าหลัง 4 โมงเย็นได้เพราะฉะนั้นเองอย่าชีวิตไปฝากกับมันมากนะครับมุ่งเน้นไปในเรื่องการทำมาหากินให้มาก นะสุดท้ายนี้นะอาจารย์ฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภร่ำรวยในวันนี้และทุกๆวันสวัสดีครับ